วันนี้ผมมีโอกาสที่จะได้ร้องมาร์ชมหาลัยนะครับ ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ
เพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยเพราะมากเลยค่ะ
วันนี้หนูจะได้มาร้องเพลงมาร์ชของมหาวิทยาลัย
รู้สึกยังไงครับตื่นเต้นไหม
รู้สึกตื่นเต้นมากเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงก้าวแรกสู่บัณฑิตพิบูลสงครามรุ่นที่ 3 แล้ว และในวันนี้ค่ะ น้องๆทุกๆคนก็จะได้ร้องเพลง 2 เพลงด้วยกัน นั่นก็คือเพลงมาร์ชประจำมหาวิทยาลัย และเพลงสดุดีจอมราชาค่ะ ซึ่งในวันนี้พี่ๆผู้นำนักศึกษาทุกคนก็จะสอนน้องร้องเพลงทีละท่อน แล้วก็จะร้องไปพร้อมๆกัน จะเป็นยังไงเรามาติดตามดูกันเลย
ครับความสำคัญของการฝึกร้องเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยครับซึ่งได้ฝึกให้น้องๆรุ่นใหม่ทุกรุ่นนะครับที่เข้ามาในเนื้อเพลงนั้นนะครับที่เราฝึกนั้นเราจะใช้กับภารกิจของมหาวิทยาลัยรวมถึงในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยทุกกิจกรรมครับเพลงนี้จะบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนในรั้วเขียวขาวราชภัฏพิบูลสงครามครับ